สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถ Mercedes-Benz CLS 2 โมเดลนี้ต่างกันอายุราวๆก็ 5 ปีนะ 218 ก็จะออกมาก่อนนะผมชักช่วงประมาณ 2012 จนถึงปี 2017 นะครับ ส่วนโมเดล 258 ก็จะออกมาช่วงปี 2018 จนถึงปัจจุบันแล้วก็ไม่ได้ทำการยุติเขาเรียกว่ายุติการผลิตนะครับผมก็คือสุดที่ 258 นั่นแหละนะในส่วนของ CLS นะครับผมแต่ว่าทั้งสองคันนี้เนี่ยมันมีความน่าใช้มันมีความพิเศษ แล้วก็มันมีเสน่ห์ในแต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมกันว่า 2 รุ่นนี้มันแตกต่างอะไรกันตรงไหนบ้างนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยราคามันต่างกันมากนะครับผมโดยเจ้าคันสีขาวด้านหลังนะฮะคันนั้นจะเป็นปี 2013 นะครับผม CLS 250 CDI นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับผม 1,89,000 บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้รถสวยมากนะครับผมส่วนอีกคันหนึ่งนะฮะสีดำนะครับคันนี้จะเป็น CLS 300D AMG Premium นะครับผมเป็นรถปี 2018 นะครับราคาอยู่ที่ 2,430,000 บาทนะครับผมราคาต่างกันประมาณ 1,300,000 โดยประมาณนะครับ1,300,000 กว่าบาทเนาะก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันว่า 2 คันนี้เนี่ย นอกจากราคาที่ต่างกัน นอกจากโมเดลที่ต่างกัน ฟังก์ชันออปชันมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะควักเงิน ซื้อรุ่นใหม่ไปเลยดีไหม หรือว่าจะประหยัดงบไปเล่นรุ่นเก่าดีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมีหน้าที่พาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับผมและส่วนสำคัญคือท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินใจนั่นเองนะครับผมและเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ มาเราไปชมกันนะครับผม CLS 2 รุ่นนี้ เอาจริงๆนะ ส่วนตัวนะ ผมว่ามันสวยไม่แพ้กันนะ มันจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของดีไซน์นะครับผม คือตัวสีดำเนี่ยผมมองว่ามันดีไซน์ modern นะฮะ มันทันสมัย มันดูแบบ รุ่นใหม่ๆอ่ะนะ เนี่ยดูอ่ะดูมุมสูงก็ได้ เนี่ยเห็นป่ะ มันดูแบบมันดูสมัยใหม่นะครับ ส่วนไอ้คันขาวนะไอ้คันขาว มันมีความคลาสสิกอยู่ มันมีความเซ็กซี่อยู่ในส่วนของเส้นสาย ต่างๆ ในเรื่องของงานออกแบบที่คนออกแบบเขาได้ ลากสรรนะครับผมรังสรรค์ตัวรถออกมาเนี่ยนะมันดูมีเสน่ห์นะครับแล้วมันดูไม่เก่ามันดูไม่เบื่อด้วยนะอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าไลฟ์สไตล์แต่ละท่านมุมมองมองเป็นแบบไหนนะครับแต่ส่วนตัวผมมองเป็นแบบนี้นะทีนี้เรามาฟังราคากันก่อน นะครับคันสีดำนะครับผม CLS 300D AMG Premium นะครับผมก็เรียกว่าตัวท็อปของ CLS แล้วแหละนะ AMG Premium นะครับผมปี 2018 นะครับคันนี้เลขไมล์ 91,000 กิโลนะครับผมในส่วนของราคาอยู่ที่ 2,430,000 บาทนะครับตัวสีดำส่วนคันสีขาว CLS 250 CDI แต่ง AMG นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันนะครับขนาด 2.1 ลิตรนะได้รีวิวแยกไปแล้วนะครับปี 2013 เลขไมล์ 138,000 กิโลนะครับในส่วนของราคาอยู่ที่ 1,89,000 บาทนะราคาต่างกันอยู่ราวๆ1,300,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้1,300,000 กว่าบาทเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ตัวใหม่กันก่อน W258 นะครับเพราะอะไรทำไมถึงเริ่มตัวใหม่ก่อนเราจะได้รู้ว่าออปชั่น ตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างและตัวเก่าอะไรที่มันหายไปนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะทีนี้มาดูภายนอกในส่วนของคันสีดำนะครับ CLS 300D AMG Premium เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับผมแต่ขนาด 2.0 ลิตรเนี่ยพละกำลังเขาดีมากๆเลยนะ พละกำลังอยู่ที่ 245 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรเกียร์ 9 สปีดเป็นเกียร์ใหม่เครื่องใหม่นะทุกอย่างสดใหม่หมดมีในส่วนของระบบความปลอดภัย Adaptive Cruise Control กล้องรอบคันนะไฟหน้าเป็น Intelligent Light System นะครับผม นะเป็น Bi Beam LED อัจฉริยะนะครับมีไฟสูงอัตโนมัตินะครับผมมีเรดาร์ด้านหน้านะครับชะลอรถตามคันด้านหน้าเบรกให้เองอัตโนมัตินะครับผมคือแบบทันสมัยสุดๆอ่ะจริงๆนะคันนี้นะแล้วเป็นสีดำด้วยมันสวยมากๆแล้วก็ได้แพ็กเกจการตกแต่ง AMG นะครับ กันชนหน้า park sensor รอบคันนะครับผมลายล้อเป็น AMG 5 ก้านแบบนี้นะครับผมในส่วนของดิสเบรกก็เป็นแบบเจาะรูสปอร์ตปั๊มเบรกมีคำว่า Mercedes-Benz แบบสปอร์ตแบบนี้ นะครับดูสวยมากนะครับผมเป็นล้อขนาด 19 นิ้ว นะ 19 นิ้ว นะครับนี่ ดีไซน์สวยเซ็กซี่นะครับผม CLS เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความเซ็กซี่เลยของตัวรถนะครับเส้นสายต่างๆก็ดูโค้งมนตามสมัยนิยม นะ เนี่ยนะสีดำเงาฉ่ำนะครับ ยิ่งจอดกลางแดดยิ่งแบบมีเสน่ห์นะสีดำเนี่ยนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวพับเก็บอัตโนมัติเมื่อล็อกรถนะครับผมตกแต่งขอบกระจกด้วยโครเมียมนะครับผมและกระจกเป็นแบบ light frame นะครับเป็นแบบกระจกลอยนะ ด้านท้าย นะครับ นี่ด้านท้ายของ CLS 300D นะครับ สวยมากๆมันจะดูเรียบๆนะครับผม ดูแบบโมเดิร์นหน่อยนะครับไฟท้าย LED นะครับเป็น LED ทั้งระบบเลยเต็มระบบนะครับผมเวลาเราเบรกฉุกเฉินมีไฟฉุกเฉินกระพริบให้เองด้วย นะเวลาเราเบรกแรงๆนะ เนี่ยดีมากๆมันช่วยเตือนคันด้านหลังให้ระมัดระวังเรามากยิ่งขึ้นนะครับ park sensor รอบคันปลายท่อคู่นะครับ ฝากระโปรงท้ายนะเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมวิธีการเปิดนะหลายๆท่าน ถามเข้ามา CLS เปิดยังไงนี่นะมันไม่มีร่องนะครับมันไม่มีร่อง กดที่โลโก้นะฮะดันแบบนี้ปั๊บ แค่นี้นะครับผม เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็พื้นที่การเก็บของเยอะมากนะครับ นี่พื้นที่การเก็บของบอกเลยว่าเหลือเฟือนะครับผมแสงอาจจะ reflect กล้องหน่อยนะเพราะว่าแดดแรงมากๆตอนนี้ร้อนด้วยนะร้อนด้วย นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะตากแดดเนี่ยนะ <laughs> เบาะหลังพับได้นะครับ เบาะหลังพับได้เพิ่มพื้นที่การวางของนะผมจะมีสลักให้ดึงตรงนี้ซ้ายขวาเลยนะครับผม นี่ มันมีความอเนกประสงค์ในตัวนะ ไม่ใช่ว่าเท่อย่างเดียวนะครับผมใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะครับผม นี่นะนี่แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีป้ายสะท้อน นะครับป้ายไฟสะท้อนแสง ไม่ได้ป้ายไฟหรอกป้ายสะท้อนแสงเวลาจอดฉุกเฉินข้างทางนะครับ ในส่วนของการปิดฝากระโปรงก็กดปุ่มนะครับ กดปุ่มตรงนี้ นี่ก็จะปิดฝาลงมาแบบนี้ เป็นระบบไฟฟ้านะ เรามาดูภายในนะครับผมเดี๋ยวเราไล่เรียงออปชันเลย เพราะว่าด้านนอกมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ภายใน นี่นะครับผม ในส่วนของฟังก์ชัน นะครับ เรื่องความปลอดภัยนี่คือจัดเต็ม เต็มระบบนะครับ Adaptive Cruise Control ควบคุมตัวรถให้อยู่กลางเลน แจ้งเตือนการออกนอกเลน แจ้งเตือนการเหนื่อยล้าคนขับ Head Up Display Navigation Android Auto Apple CarPlay นะครับ หน้าจอ Wide Screen Cockpit นะครับ 12.3 นิ้ว แบบ 2 จอต่อกันนะครับผม มาตรวัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอล 100%นะครับ แสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ได้อย่างครบถ้วน นะครับผม จอยาวนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ มีในส่วนของระบบช่วยถอยนะครับ มีช่วยถอยนะ แต่ว่าไม่ได้ถอยให้อัตโนมัตินะ แค่ช่วยเฉยๆนะครับ เครื่องเสียงเป็นของ Burmester นะครับ นี่โลโก้สัญลักษณ์ที่ลำโพงนะครับ เครื่องเสียง Burmester มีไฟ Ambient Light ตกแต่งลายไม้แบบลายไม้สมจริงนะครับ เป็นแบบด้าน นะครับผมนาฬิกาอนาล็อก touchpad นะฮะ controller อยู่ตรงนี้ นี่ ระบบการขับขี่มีให้เลือกนะครับผม คือหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนี่คือให้มาดีอ่ะ เนี่ย เขาให้มาดีมาก ๆ นะครับ นี่ Dynamic Select เลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับผม พวงมาลัย 3 ก้านสปอร์ต Paddle Shift เกียร์ 9 สปีดนะครับ แต่พวงมาลัยเป็นแบบ touchpad นี่ touchpad นะครับ touchpad นะครับ ซ้ายขวาเลยนะ นี่มี Adaptive Cruise นะครับผมกะระยะรถคันด้านหน้าตรงนี้นะครับตั้ง limit ความเร็วได้ด้วยนะไฟสูงอัตโนมัติ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮแป้นเบรกแบบสปอร์ตแน่ เห็นไหม สวยมากนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนัง นี่นะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะผมสามารถควบคุมเบาะด้านซ้ายผ่านฝั่งคนขับได้โดยที่ไม่ต้องเอื้อมไปนะครับ นี่เขาจะมีปุ่มตรงนี้ให้นะครับ ผมปุ่มเบาะด้านซ้ายสามารถปรับได้เลย กดปุ่มปุ๊บปรับเบาะด้านซ้ายได้เลย สวิตช์กระจกเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสสวยมาก ดูภาพรวมคอนโซลหน้ากันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ สวยมากจริงๆ ได้ไปไม่ผิดหวังวิ่งมาเยอะนะฮะวิ่ง 90,000 เอง รถปี 2018 นะครับผม ด้านท้าย เป็นเบาะนั่ง 5 คนนะครับ มีที่พักแขนกลางนะถ้านั่ง 2 นะ มีช่องแอร์ด้านหลังนะครับ นี่มีช่องแอร์ด้านหลังตรงนี้ แต่ว่าไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับผม แล้วก็มีช่องชาร์จไฟอะไรให้มาพร้อมหมดนะครับ นี่มีไฟส่องเท้านะ สภาพเบาะด้านท้ายก็บอกเลยว่าสวยมาก นะครับ สวยไม่แพ้เบาะด้านหน้าเลยสุดเผลอๆสวยกว่าด้วย เพราะว่าใช้น้อย นะครับ ด้านหลังนี่ใช้น้อยกว่าแน่นอน นะถือว่ารถสภาพดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมนี่เปิดห้องเครื่องให้ชมกัน ปึ๊บ มาดูเครื่องยนต์นะฮะ สำหรับเจ้า โอ้ยร้อน นี่ สำหรับเจ้า CLS 300D AMG Premium ปี 2018 เนี่ย ใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะครับผมพละกำลังอย่างที่พี่แจ้งไปคือ 245 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร เกียร์ 9 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ใหม่เครื่องใหม่อะไรก็ใหม่หมดนะครับผม เพราะว่าเป็นโมเดลใหม่ นะครับ เรื่องของสมรรถนะการขี่หายห่วงเครื่องยนต์ดีเซลของ Mercedes-Benz เนี่ยรุ่นใหม่ๆ ยิ่งเงียบนะครับ ยิ่งรุ่นใหม่ยิ่งเงียบ อย่างคันนี้เนี่ยคือสตาร์ทรถเนี่ยแทบไม่รู้เลยว่าสตาร์ทอยู่ เพราะว่ามันเงียบมากนะครับ มันเงียบมากจริงๆนะครับผมเหมือนกับเครื่องยนต์เบนซินนะสมัยก่อนเลยนะครับผมเสียงพัดลมหน้าเครื่องอาจจะมีเสียงบ้าง แต่ก็ไม่ได้ดังกระหึ่มเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับผมท่านใดเคยขับเป็นรุ่นเก่าคงจะเคยได้ยินเสียงพัดลมมันดังมากจริงๆนะ พัดลมตัวเบ้อเร่อเลยนะแต่รุ่นใหม่ๆแล้วมันเงียบนะครับผมค่อนข้างหรูหราเลยนะ ผมบอกเลยนะครับแล้วเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยค่อนข้างทนทานด้วยของเบนซ์เนี่ยไว้ใจได้ ดูแลไม่ยาก นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลของเบนซ์เนี่ยดูแลไม่ยากทนทานประหยัดน้ำมันนะครับผมอัตราการบริโภคเฉลี่ยอยู่ประมาณนะครับเอาแบบตีต่ำๆเลยนะ 17-18 โลลิตร 17-18 โลลิตรนะต่ำๆนะแต่บางท่านก็ขับได้เกิน 20 โลลิตรก็มีนะครับผมอันนี้ขอปิดฝากระโปรงก่อน มา คันแรกของเรานะครับ CLS 300D AMG Premium คันนี้ฝากไว้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรุ่นเก่านะครับ อย่างคันสีขาว นะคันสีขาวเป็นโมเดล W218 นะครับผม คันนี้ปี 2013 นะครับ รหัสรุ่น CLS 250 CDI นะครับผม เครื่องยนต์ 2.1 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะพละกำลัง 100 ไม่ใช่สิ 100 อะไรล่ะ 204 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับ เป็น 7G Tronic Plus นะ นี่ หน้าตาสวยๆ หล่อๆ นะครับ ทีนี้ฟังตรงนี้แล้วเรามาดูในส่วนของสภาพตัวรถกันก่อนนะฮะ คันนี้สีขาวนะครับผม โมเดลเก่า แต่ได้ฟังก์ชันในส่วนของกล้องรอบคันเพิ่มเข้ามานะครับ เจ้าของเดิมติดเพิ่ม ก็จะมีกล้องรอบคัน แล้วก็เครื่องเล่นรองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะ นี่ออปชันก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะ แต่ว่ามันจะไม่มีเรื่องเรดาร์เรื่องควบคุมตัวรถที่อยู่กลางเลนนะครับผมมันจะไม่มีนะไฟหน้าเป็น LED นะครับแต่ว่าเป็น LED เวอร์ชันแรกนะเม็ด LED ก็ยังเห็นแบบเป็นเม็ดๆอยู่แบบนี้นะครับโคมโปรเจคเตอร์สวยๆนะครับผมมีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับมีไฟ Daytime Running ด้านล่าง Park Sensor รอบคันเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้ นะคันนี้ราคาไม่สูงนะ 1,89,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับ นี่ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมสวยมากดีไซน์สวย ล้อเป็นล้อลาย AMG นี่นะ เป็นล้อลาย AMG 5 ก้านนะครับผมขนาด 19 นิ้วเหมือนกันยางปี 2022 นะครับผมสำหรับคันนี้ผมได้รีวิวแยกไปแล้วนะครับเป็นยางของคุมโฮของเกาหลีนะครับเป็นยางเกาหลีนะครับผมปี 2022 นะครับ กระจกมองข้าง มีกล้องนะครับผมติดเพิ่มนะครับผมจะเห็นตุ่มดำๆนั่นคือกล้องนะ อันนี้คือเจ้าของเดิมติดเพิ่มมานะครับผมในส่วนของระบบ keyless ก็มีให้ทั้ง 4 บานเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะแล้วก็กระจกเป็นแบบไร้เฟรมนะครับไม่มีเฟรมกระจกนะเป็นแบบลอยสปอร์ต สีขาวสวยนะทีนี้เรามาดูด้านท้าย ของเจ้า CLS 250 นะครับผม ในเรื่องของการดีไซน์นะครับผมถ้ามองผิวเผินนี่ มันก็ ใกล้เคียงกันนะแต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมไฟท้ายของโมเดล 218 เนี่ย นะ มันจะเป็น LED แบบเวอร์ชันเดิมๆนะครับเป็นเม็ด นะเป็นเม็ดเรียงกันแบบนี้ เห็นไหมมันจะเป็นเม็ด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 เรียงกันมันจะไม่ใช่เป็นเส้นเหมือนสมัยใหม่นะครับ แล้วก็โคมเป็นสีแดงแบบว่า แดงสมัยก่อนนะมันไม่ได้แดงเข้มๆเหมือนสมัยใหม่นะครับ นี่กันชนมีปลายท่อคู่นะครับผม นี่นะกันชนปลายท่อคู่ ท่อมันจะ ออกจริงๆมันจะไม่เหมือนกับไอตัว300ตัว300เนี่ยติดหลอก นะครับ เห็นป่ะมันจะตันๆหน่อยนะครับแต่อันเนี้ยมันมองทะลุเข้าไปเห็นปลายท่อด้านในด้วย นะครับ แล้วก็ชายล่างลิ้นก็จะเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครมเงาๆสวยๆ นะครับพื้นที่การวางของล่ะ ในส่วนของการวางของ นี่เลย วางของได้เยอะจุใจเหมือนกันนะครับ ด้านท้ายเนี่ย คุณจะวางของได้เยอะมาก นะครับแต่เบาะไม่สามารถพับได้ จะไม่เหมือน CLS 300D เมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้ นั่งได้5คนพับเบาะได้แต่ตัวนี้พับเบาะไม่ได้และเบาะด้านหลังนั่งได้แค่2ท่านเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นแบบ private นะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายก็ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะ เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะปิดลงมาแบบนี้ สวยมากนะครับเรามาดูภายในนะครับผม เริ่มจากที่เบาะด้านหลังก่อนเมื่อกี้เราคุยกันที่เบาะด้านหลังนะครับ นี่ เบาะนั่งด้านท้ายนะครับมันจะเป็นแบบ private ก็คือ ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่สามารถนั่งได้เพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่ของที่วางแก้วน้ำช่องใส่ของนะครับเนี่ยแบบนี้เลย ก็จะแบ่งกันเลยชัดเจนว่าซ้ายขวานะครับ เป็นการแบ่งแบบชัดเจนนะครับผมเพิ่มความเป็นส่วนตัวสุดๆนะมีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำเพิ่มด้วยนะครับ นี่ เบาะเป็นเบาะหนังตัวค่อนข้างใหญ่นะครับตัวค่อนข้างใหญ่นั่งค่อนข้างเต็ม นั่งค่อนข้างสบายเลยนะครับมาลองนั่งดูก่อนนะ นี่คือด้านท้ายนะครับส่วนด้านหน้า ฟังก์ชันออปชันอาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมแต่ผมจะมาไล่เรียงกันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทีละอย่างนะครับผมเรามาเริ่มกันที่แผงประตูนะครับแผงประตูเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับมีจดจำตำแหน่งผู้ขับ 3 ท่านนะครับ central lock นะครับผมแต่ว่าไม่สามารถที่จะกดปุ่มแล้วปรับเบาะด้านซ้ายได้คือคุณต้องเอื้อมมือไปปรับที่ประตูฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าจะปรับเบาะด้านซ้ายเนาะ สวิตช์กระจกเป็นออโต้ทั้ง 4 บานเช่นเดียวกันแต่ปุ่มเนี่ยจะเป็นพลาสติกพ่นสีนะครับแล้วก็ทำเป็นไอคอนสัญลักษณ์ อนาคตมันก็จะมีลอกหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นจุดด้อยของโมเดลนี้ นะกระจกพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันล็อกรถก็พับนะครับเป็นพับเก็บอัตโนมัตินะครับผมตกแต่งด้วยสีดำๆนะครับจะเรียกว่าลายไม้ไหม ผมมองว่าน่าจะเป็นสีดำเปียโนนะ เป็นสีดำเปียโนมากกว่านะครับแล้วก็มีไฟ ambient แต่ไม่สามารถปรับสีได้เหมือน CLS 300 จะเป็นสีเหลืองอำพันอย่างเดียวนะครับสีเดียวปรับได้สีเดียวเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็น3ก้านสปอร์ตนะครับผมหุ้มหนังนะฟังก์ชันที่ให้มาก็จะมีแค่ ควบคุมเครื่องเสียงควบคุมมาตรวัด cruise control แบบธรรมดานะครับเป็นก้านตรงด้านหลังตรงนี้ตั้ง limit ความเร็วได้นะครับ มามี paddle shift เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับไฟหน้าอัตโนมัตินี่ เป็นไฟหน้าอัตโนมัติปุ่มสตาร์ทนะครับตัดหมอกหลังเบรกมือธรรมดา นะครับแป้นคันเร่งแบบสปอร์ต นะครับผมเวลาเหยียบเบรกมือก็คือเหยียบทางด้านซ้ายสุดนะครับเวลาปลดล็อกก็เอามือดึงตรงนี้นะครับผมนะก็ยังเป็นเวอร์ชันเก่านะยังไม่ใช่ไฟฟ้ายังไม่มีออโต้โฮนะฮะ ในส่วนของเครื่องเล่น นะครับเป็นเครื่องเล่นขนาด 12.3 นิ้วระบบ Android นะครับเป็นแบบ 2 in 1 ระบบเดิมยังใช้งานได้อยู่ระบบใหม่ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ไร้สาย นะครับผม มีกล้องรอบคันแสดงผลที่หน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะแต่ถ้าคุณต้องการใช้ระบบ command เดิมของ Mercedes-Benz ก็นี่ฮะ controller นะครับผมใช้ controller ในการควบคุมเพราะว่าหน้าจอเดิมมันไม่ใช่ระบบสัมผัสนะครับผมก็จะประมาณนี้นะนาฬิกาอนาล็อกก็ยังมีนะครับช่องแอร์ยังเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผมนะ ผมควบคุมวิทยุนะครับผมก็เป็นพลาสติกพ่นสีมานะครับ แอร์แบบ Dual Zone นะครับผม ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า นี่เลยเบาะหนังปรับไฟฟ้านะผมสภาพยังใหม่อยู่นะผมรถ 12 ปีถือว่าใหม่มากนะสภาพนี้ นะครับมาลองดูคันจริงก่อนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ภายในถ่ายให้ชมกันทีนึงนะ คอนโซลเต็มแบบนี้นะครับได้ออปชันเพิ่มหลายอย่างอยู่ผมมองว่าคุ้มมากนะครับค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผมถ้าตัดเรื่อง อะไรอะความปลอดภัยสมัยใหม่ นะ ในเรื่องความปลอดภัยสมัยใหม่ในเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่นะผมมาตรวัดเรือนไมล์แบบหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคันนี้มันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันนะครับผมแต่ CC ของเขาเนี่ยจะเยอะกว่านะครับผมก็จะเป็นขนาด 2.1 ลิตรนะครับ กระบอกสูบก็จะใหญ่กว่านะครับแต่พละกำลังน้อยกว่านะพละกำลังอยู่ที่ 204 แรงม้าเท่านั้น นะครับผมต่างกัน 41 ตัวนะฮะในส่วนของแรงม้า นะครับแน่นอนว่าเทคโนโลยีเก่าเนาะสมัยนั้น 204 แรงม้าก็ถือว่าแรงมากๆแล้ว แต่แรงบิดเท่ากันคือ 500 นิวตันเมตรนะครับ ระบบส่งกำลังเป็น 7G Tronic Plus นะครับผมออกแบบมาให้กับ CLS โดยเฉพาะเลยนะครับผมทำให้สมรรถนะการขี่อัตราการเร่งต่างๆ คือดีมากๆนะครับอัตราการเร่ง0ถึง100 ใช้เวลาเพียงแค่ 8 วินาทีเท่านั้นนะครับในโหมด normal นะ ถ้าโหมด eco ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ห้องเครื่องสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน สภาพดีมากๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของ รอบคันนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า คันไหน เหมาะกับใครนะครับ มาว่ากัน ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวนะ คือถ้า คุณเป็นคนที่มีงบจำกัด มีแค่แบบล้านต้นๆ แต่อยากได้รถที่มันประสิทธิภาพดีๆหน่อยนะครับ ดูเท่ๆหน่อย ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับผม ตัว CLS 250 CDI คันสีขาวเนี่ย น่าจะเหมาะมากนะครับผม เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว E Class W212 Facelift เป็นเครื่องยนต์เดียวกัน ตัว E 220D อ่ะ นะการดูแลรักษาไม่ได้ยุ่งยากดูแลง่าย อะไหล่มีให้เยอะเพราะว่ามันใช้แบบเดียวกับ E Class เลยนะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์การบำรุงรักษา maintenance ต่างๆ นี่อนาคตรองรับไปอีก 20 ปีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ภายในก็ยังใหม่อยู่นะครับผมถึงรถปี 13 แต่ว่ามันใหม่มากนะครับเลขไมล์138,000 ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับถือว่าดีมากๆนะในงบประมาณไม่เกิน1,100,000นะ1,89,000 บาท CLS สีขาวก็น่าสนใจนะครับแต่ท่านใดถ้า บอกว่า มีงบไม่จำกัดอ่ะผมอยากได้ของที่มันสดใหม่ ต้องการอะไรที่มันแบบว่า ใช้ ให้มันยาวๆอีกเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมีความปลอดภัยเยอะๆนะครับผม ตัวสีดำนะครับ CLS 300D AMG Premium คันนี้น่าจะตอบโจทย์ เพราะว่าหนึ่งเลยคุณมีงบไม่จำกัด นะครับผมหรือว่ามีงบแค่แบบ ไม่เกิน 3 ล้าน แต่อยากได้รถที่มีเทคโนโลยีทันสมัยหน่อยนะครับผมแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเพราะว่าสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่มีดีเซลแล้ว มันจะมีรถไฮบริด plug-in hybrid รถไฟฟ้านะแต่ความต้องการรถดีเซลมันก็ยังมีอยู่ในประเทศไทยนะครับผมเจ้า CLS 300D AMG Premium สีดำ ตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยีใหม่นะครับ245 แรงม้านี่ถือว่าเยอะมากนะในสมัยนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่แรงบิด 500 นิวตันเมตรเกียร์ 9 สปีดขับยาวๆ ใช้งานอีกยาวๆนะครับผมมันไม่ มันแบบว่ามันก็ยังดูไม่เก่านะครับผมในเรื่องของการดีไซน์อะไรพวกนี้นะก็ยังตอบโจทย์อยู่นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความปลอดภัยที่ให้มาคือเยอะมากนะครับมีทั้งกล้อง ADAS มีทั้งกล้องรอบคันนะครับมีทั้งตัวเรดาร์ด้านหน้านะครับผม Adaptive Cruise Control ควบคุมตัวรถตามรถคันด้านหน้าควบคุมตัวรถที่อยู่ในเลนแจ้งเตือนความเหนื่อยล้าแจ้งเตือนแรงดันลมยางแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นโอ้โหมันเทคโนโลยีมันมาเต็มอ่ะนะครับมันมาเต็มอ่ะมันเหมาะกับคนที่ต้องการอะไรที่มันใหม่ๆนะครับผมคันนี้ก็จะตอบโจทย์ในราคา 2,430,000 บาท นะ วิ่งมา 91,000 กิโลถือว่าไม่ได้เยอะนะครับรถปี 2018 ถือว่าไม่ได้เยอะดอกนะครับวิ่งปกติใช้งานทั่วไปนะครับผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะผมมองแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมมีความแนวคิดอย่างอื่นหรือว่ามีอะไรที่มันแตกต่างจากที่ผมเสนอไปคอมเมนต์บอกได้นะครับคอมเมนต์บอกได้เราไม่ว่ากันคอมเมนต์มาเลยแต่อย่าด่ากันอย่าใช้คำหยาบแค่นั้นเป็นพอนะครับผมจะว่ารถแพงก็พูดมาเหอะนะครับผมก็ยินดีรับฟังนะครับคอมเมนต์มาไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้ผมขอฝากไว้นะครับผมและ มีอะไรอีกท่านใดที่ดูมาตรงนี้ก็ขอขอบคุณนะขอบคุณมากจริงๆนะผมเพราะว่าคลิปค่อนข้างยาวนะ20กว่านาทีนะครับดูจนจบนี่ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเลยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยผมจะพาชมเฉพาะรถสวยเท่านั้นคุณไม่ต้องห่วงว่ารถมันจะสภาพไม่ดีรถมันจะมีนู่นมีนี่มีนั่นเอารถไปซ่อมหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะครับ ผมคัดรถมาให้คุณได้ดูกันนะครับผมรถผมมีเยอะแยะนะครับผมแต่ผมทำไมเลือกคัดมาไม่กี่คันก็นะลองตัดสินใจลองคิดดูแล้วกันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับฝากไว้นะสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ติดตามเอาไว้นะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ